ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอน เมื่อเรา Minecraft มีเรียนภาคค่ำไปดูกันเลยว่าจะวุ่นวายขนาดไหน ขยันจังเลยนะวิเทอร์
มันแน่นอนอยู่แล้ว เออฉันอยากกลับบ้านแล้วเนี่ยอ้าวซอมบี้นายหลับแล้วเหรอเฮ้ยแกล้งกับซอมบี้ดีกว่าหลับแบบนี้ต้องเจอ เอ้ซอมบี้ โอ๊ยอะไรกันเนี่ยทำไมหน้านายเป็นแมวแบบนี้ล่ะขอบตาดำด้วยแมวผสมแพนด้าหรือเปล่าเนี่ยเออเป็นลมแบบ
ในระหว่างนั้นเองที่เขากำลังหัวเราะสนุกสนานก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น
เฮ้ยมันเกิดอะไรเนี่ยอยู่ๆไฟก็กระพริบ
อย่าบอกนะว่าคืนนี้ เราจะเจอกุ๊กกูน่ะ เอาล่ะนักเรียนทุกคนอยู่ในความสงบเดี๋ยวคุณครูขอไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ้าวไฟดับหมดเลยนี่นา เอ๊คัดเอาท์ไฟอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ยฉันอยู่โรงเรียนนี้มาเป็นสิบๆปีแล้วนะแต่ก็เพิ่งเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อ๋ออยู่นี่นั่นเอง เอ๊ะใครมันมาสับคัดเอาท์ลงนะแปลกจังแฮะไหนลองสับขึ้นสิว่าไฟจะมาหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมมันเอาขึ้นยากจังเลยเนี่ยโอ๊ย หนักชะมัด เฮ้ยเหมือนอะไรอยู่ข้างหลังฉันน่ะเอ๊ะตัวอะไรอ่ะออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อ่ะก็ไม่มีนี่นา อ๋อโอเคได้แล้ว
เย้ไฟติดแล้วครับเย้ไฟติดแล้วครับคุณครูไฟติดแล้วครับ
อ้ายนี่มันตัวอะไรอ่ะน่ากลัวชะมัดเลย ฉันว่าเหตุการณ์คืนนี้มันไม่ปกติแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยไฟดับอีกแล้วไหนคุณครูฮีโร่บายจะไปเอาคัดเอาขึ้นไงแล้วยังไงล่ะเนี่ยเมื่อกี้ก็ติดแล้วนะนี่อย่าพูดมากดิไหมซอมบี้อ้างก็ฉันกลัวนี่นะ
เอ๊แต่ฉันว่าเหมือนมีอะไรมองฉันอยู่นะแต่เดี๋ยวก่อนนะเสียงอะไรนะ เฮ้ย skeleton โดนกินไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับเนี่ย
นั่นสิฉันกลัวมากเลยอย่ามากินฉันนะขอร้อง
นายอยากร้องเพลงอะไรก็ร้องออกมาได้เลยนะฉันพร้อมฟังเสมอ
บ้าไปแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยใครก็ได้ช่วยตอบพวกเราทีใครจะอยู่ก็อยู่ไปเลยนะฉันขอเพ่นก่อนละ
โอ้โหมืดขนาดนี้จะไปทางไหนถูกแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิมืดขนาดนี้จะไปทางไหนกันดีล่ะ เอ๊ทางนั้นดีไหมนะ ฉันว่ามันดูน่ากลัวกว่าทางนี้นะงั้นทางนี้ดีกว่าแยกกันไปเลย ฮะเพื่อนๆหายไปไหนหมดเนี่ยโอ้ แล้วฉันจะไปทางไหนต่อล่ะมืดชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวจัง เออสวัสดีเราชื่อกระต่าย เราชื่อเอนเดอร์แมนน่ะนี่เธอช่วยพาฉันออกไปจากตรงนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ นะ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 ขอร้องอ่ะ เฮ้ยทำไมหน้านายเป็นเจ้า แมวผสมแพนด้าแบบนี้ล่ะโอ๊ยไม่นะ ฉันกลัวแล้วอย่ามายุ่งกับฉันเลยขอร้องล่ะ เอ๊ะเหมือนฉันเห็นรถนะ ฉันขอไปดูหน่อยนะกันว่ามันขับได้หรือเปล่ามันจะออกไปจากตรงนี้ได้อย่างรวดเร็ว ทำไมสตาร์ทไม่ได้ล่ะเนี่ย ขอให้สตาร์ทได้ทีเถอะ ว้าวมีคนยื่นกุญแจมาให้เหรอขอบคุณมากเลยนะ ว้าวสุดยอดมากเลยแต่เอ๊ะใครกันน่ะฮะ อ๋อข้าคือ วิลเลจน่ะแต่ว่ากุญแจนี้มันก็ไขไม่ได้อ่ะมันทำให้รถสตาร์ทไม่ติดเอ้าติดแล้วสุดยอดไปเลยขอบคุณมากเลยนะวินเรดอ้าววินเรดหายไปแล้วโอ้ยทำไมฉันต้องมาเจอกับแกด้วยเนี่ยขอเหยียบคันเร่งแรงๆเลยออกไป เอ้าทำไมรถมันไม่ไปอ่ะ เหนื่อยใช่ไหม เอ๊ะนั่นมันกล่องอะไรอ่ะฉันขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยแล้วกัน เผื่อจะมีใครเซอร์ไพรส์อะไรฉันน่ะ โอ๊ยไก่เหรอจะไม่ชอบไก่อ่ะโอ๊ยเอาไปอะไรกันตัวใหญ่กว่าฉันซะเปล่าแต่กลัวฉันงงมากเลยอ่ะกุ๊ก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  เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โล่งใจหน่อยฉันก็คิดว่าเป็นเจ้าแมวแพนด้า
เออฉันก็เหมือนกันนะโล่งใจหน่อยที่เจอเจ้านะซอมบี้ ไปกันดีกว่า
วิเตอร์ไปฉันกำลังจะเห็นพิกแมนอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะไปช่วยพิกแมนกันหน่อยไหมทำไมตามคนออกมาข้างนอกแบบนั้นล่ะแต่เดี๋ยวกันนะ ฉันให้แกไปเลยดีกว่าวิเตอร์ไปดูไอ้ทำไมนายกลายเป็นแมวแพนด้าล่ะนายโดนกลืนกินไปแล้วเหรอไม่นะ เช้าแล้วเอาล่ะทุกคนวันนี้สนุกกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆๆไปเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย